กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่ผมเอลซ่าเกมเมอร์ กับเกม World of Micro ผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายกับสปอร์นิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเคเรามาดูก็ตัวเกมเป็นยังไง เปิดมานี่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรโอ้ มีการถามอนุญาตไหมก็ตอบอนุญาตไปนะ ไม่งั้นมันก็คงจะไม่ให้เราเข้าเกมหรอกนะ โอ้โห เข้ามาอลังการหน่อย Hello นาย คุณต้องการจะ complete อะไร ไม่รู้ กดโน้ตไปแล้วกัน <laughs> แล้วก็โหมีกดเริ่มด้วยอ่ะกดเริ่มดูซิเป็นยังไง โห มีโหมด Open World แล้วก็ Battle Royale โอ้โห unlock มาเลเวล5แล้วก็อันนี้ อันไหนเนี่ย อุ้ย Virus Infection unlock มาเลเวล10อย่างนั้นเหรอ งั้นเรามาเล่น Open World กันเลยดีกว่า โอ้โห เข้ามานี่ก็ โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห มีการต่อสู้เลยด้วยโอ้โห อันตราย อันตราย แถวนี้ก่อน แถวนี้ก่อน กินอาหาร โอ้โห มันกินอาหารได้ด้วย สุดยอดไปเลย มันกินอาหารกันอย่างนี้ใช่ไหมงั้นก็เข้าไปฆ่าครับผม เฮ้ย เราไม่น่าสู้ไหว โอ้โห เอาใหม่ครับ จากสภาพแล้วนี่ มันโหดเกินไปกับเราจริงๆ โอ้โห ตัวนี้นี่มีหญ้าด้วย เข้าไปดูซิอ้าวทะลุด้วย เอาเฮ้ย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ทำไงเอ้ย แอบไปตัวใหญ่ก่อน เฮ้ยมันทำแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ โห แถบด้าน ขวานี่ก็มีปุ่มไม่กดด้วย ปุ่มสีฟ้านี่น่าจะเป็น speed ใช่ฮะเป็น speed ที่แบบอยู่ได้นานๆอยู่ได้นานๆแล้วก็สีเขียวล่ะ โห เป็น speed แบบชั่วคราวนะ แต่ว่าเร็วมากได้อย่า ผมสู้ไม่ไหวแล้วพี่ พี่ไม่เอาพี่ อย่าทำร้ายผมพี่ ผมกลัวแล้วพี่ พี่แอบตรงนี้แหละ ไอตัวนี้ต่อยตัวนี้ไอตัวนี้มาให้ของผม โอ้หนีดิ โอ้มันเอาของเราไปหมดเลยอะ แบบนี้ต้องหนีก่อน แล้วก็นี่กินก่อนครับกินก่อน โอเค ได้อยู่ เฮ้ยพี่อย่าทำร้ายผมพี่ ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว แล้วแถวนี้มีอะไรกินไหม นั่นไงไอ้นั่นไงไอ้นั่นไง เอาละ ไปกินตรงนี้ก็ได้ เริ่มตรงนี้ไอ้ตัวเล็กยาไอ้ตัวเล็กยา โอ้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 เสีย มาสิมาดิมาดิ โอ้ยมันมีของตกของตกปะโถเอ้ยมันได้มาหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไร กินอันนี้ก็ได้ แล้วก็มาเอานี้ นี่กินนี้กินนี้กินนี้อันนี้แหละอันนี้แหละเฮ้ยชิมก่อนชิมก่อนเกินไปแล้วพี่เกินไปแล้วพี่ทำเกินไปจริงๆโถ่เอ้ยพี่นี่พี่จะทำอะไรกับผมมากขนาดนั้นอะเร่งความเร็วก่อนโอเคแถวนี้ต้องมีอะไรกินมากกว่านี้สิ ไหนดูสิ โอ้โหนี่ไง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  speed ก่อนเดี๋ยวมีคนมาแย่งแถวนี้มันเถื่อน ต่อให้แน่จริงก็อยู่ไม่ได้ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้โห มันคืออะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่มันไม่ได้บวกเลเวลหรือเปล่าอ้ายอย่าเข้าใกล้ผม ผมกลัวพี่แล้ว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าของผมพี่ของผมพี่ของผมพี่ พี่เอาของผมหมดเลยอ่ะพี่บัตรโถ ผมฆ่าพี่ได้ไหมเนี่ยอ้าว ขอบคุณครับตายอีกแล้วโดนหนามแทงตาย แบบนี้ต้องเอาใหม่นี่อะไรเนี่ย หยิบก่อนเลยมันไม่ได้บวกเลเวลอ่ะ นี่เฮ้ยพี่ผมกลัวแล้วพี่ อย่าเข้าใกล้ผม ตรงนี้มีของอยู่จำได้เอา ขนาดนี้ยังไม่โดนอีก โอเคแล้วจะบอกเลเวลยังไงเนี่ยนะนี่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  มาผมก็เจอเลยอย่างนี้คือดี แต่ว่ามันไล่ก็ปล่อยมันไล่ไปนี่ เราต้องการเลเวล2นะพี่เอาเลยขอบคุณ รีบเก็บก่อนนี่ level up ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ก็ผมว่าก็ไม่ต่างกับเดิมเท่าไหร่นะ นี่สู้กันหน่อยมาสู้กันหน่อยพี่ พี่มาสู้กันหน่อยพี่เอาไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นก็ไปอัปเกรดกันเลยดีกว่านะ ไปนอนดีกว่า โอเคมาถึงแล้วเราก็มากดที่รูป DNA ตรงนี้ เฮ้ยโหมีอะไรยืดหดโอ้โห <laughs> เฮ้ยยืดหดได้ตามใจ เฮ้ยแจ่มดีแจ่มดี แล้วงั้นเราก็ต้องใช้เป็น ขอทำเป็นแบบนี้ได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันหมุนได้ด้วยงั้นเลือกเป็นในส่วนของ ดวงตาแล้วกันนะ ผมต้องการตาดวงใหม่ที่แบบ เอาเป็นมันเลือกสีด้วยเหรอ เฮ้ยลองเป็นสี เหลืองดูไหม สีเหลืองมาแปะไว้ตรงนี้อ้าวมาเป็นสีเขียว นี่แบบเราเลือกไม่ได้เลยไง เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหน ไปเล่นดูสักหน่อยเพิ่มเลเวลหน่อย Open World สิ นี่แหละ เป็นไง เกิดมาถึงก็เจอไอ้ก้อนนี้พอดี เอาพี่มี3ตาเลยเหรอพี่ แอบก่อนนะ เฮ้ยของ ต้องเก็บมามันจำเป็น นี่มันโลกแห่งไมโครเหมือนเราอยู่ในกระแสเลือดเลยเนาะใช่ไหมนี่มันมีเม็ดเลือดใหญ่ด้วยไอ้เม็ดเลือดแดง เชื้อโรคแล้วก็อะไรอ่ะ เกมนี้ไม่ค่อยมันเริ่มไม่ค่อยเหมือนสปอร์เท่าไหร่แล้วนะ เอาไปเอาอันนี้ก่อน นี่แล้วก็ อันนี้เลย นี่มาสู้กันหน่อยไหมพี่พี่ผมกลัวแล้วพี่ผมสู้ไม่ไหวพี่ โถ่เอ้ยพี่ตีทีละ30กว่าๆเนี่ยผมตีพี่ทีละ1 ถึง 2แล้ว พี่ทำเกินไปกับผมจริงๆนะพี่ พี่ทำเกินไป ไหนดูดิแถวนี้จะได้อะไรจากมันไหม ช่วยปล่อยของให้เราหน่อยเถอะนะขอร้อง ต้องรีบ level up อะ เร็วๆหน่อยเถอะพี่ไม่เป็นไรไปหาที่อื่นก็ได้ปะ ดูซิว่าแถวอื่นจะมีอะไรให้เรากินบ้างไหมเฮ้ยเศษซากเศษซาก เฮ้ยเศษซากนี่ทำโบราณใครเอาปล่อยทิ้งไว้ไม่รู้แต่ไอ้น้ำปาโถ เกือบไปแล้ว เสียงเพลงนี้ก็สนุกจริงๆ โหมีเม็ดเลือดไหลไปตามแม่น้ำด้วย อันตรายอันตราย อันตรายซะจริงๆอันตรายซะจริงๆ พี่อย่าตามผมมาพี่ตามผมมา ตามไปไหนล่ะพี่ปานโท พี่อย่าฆ่าผมพี่โอเคตอนนี้เลเวลก็ up เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหของตกอีก แบบนี้ต้องโดเลยสิครับเอาพี่มาเจอกันหน่อยไหมพี่ มาสู้กันหน่อยพี่ เอาพี่อย่าหนีผมสิพี่ พี่อย่าหนีผม พี่หนีไม่พ้นหรอก อร่อย ไอ้ด้านหลังก็อย่าตามบัตโท ผมกลัวพี่นะ เอาไหนดูสิ เกมนี้มันก็สนุกไปอีกแบบ เอามีของตกอย่างนี้ต้องเอา พี่อย่าตามผมพี่ พี่ผมหนีพี่ไม่ทันหรอกพี่ นี่ปะโถ ไอ้พวกสายพันธุ์นี้มันชอบล่าเลยจริงๆ ยังไงกับเราอ่ะ โอ้โหโอ้โหของเยอะมาก อย่าฆ่าผมพี่ ผมบอกแล้วไม่เคยฟัง ปะโถ เอาของตรงนี้ ขอบคุณ เลเวลใกล้ up อีกแล้วรีบ up เลเวลดีกว่า ผมนี้ก็มีของบ้างสิ ด้านบนผมเห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นนะ ผมเห็นนะผมบอกแล้วว่าผมเห็นนะ level up เป็นที่เรียบร้อย ไหนๆแล้วเราก็เยอะขนาดนี้นะผมว่าเราไป up เราไปแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองกันเลยดีกว่าไหมเออไปเก็บตัวเองกัน ก่อนอื่นเก็บก่อน เก็บก่อนเลย ให้พี่อย่าเพิ่งฆ่าผมผมจะมาเก็บเวล พี่ผมจะขอสักเลเวลเยอะๆหน่อย ปลดล็อกดินแดนใหม่ไปเลยไง พี่นี่พี่เอาหมดเลยจากนี้ พี่จะเอาหมดไม่ได้นะ แล้วผมจะกินอะไรล่ะพี่ อ่ะกินก็ได้อ่ะ กินนี่ก็ได้อ่ะ อันนี้มันต้องมีของกินให้กินเยอะกว่านี้เข้าใจไหม เอาพี่รีบปล่อยของออกมา ดีมาก พี่น่ารักมากพี่ เอาพี่อย่าฆ่าผมพี่ รู้ของตกตรงนี้เยอะแยะ นี่มีคนตายเพราะไอ้หนามนี่แน่ๆเลย เกมนี้มันช่างน่ารักจริงๆเลยเนาะ อ่ะพี่ตรงนี้ไม่ได้พี่ต้องปล่อยของให้ผมก่อน ขอบคุณจ้ะพี่ ขอบคุณนะพี่นะ level up อีกแล้วโอ้ up ขนาดนี้ไปอัปเกรดกันเลย ไป รู้สึกเหมือนกับว่านะ เราจะอัปเกรดอะไรได้บ้างหาดูที่หางเราสิมันแปลกๆไงไม่รู้ ผมว่านะ ผมจะเพิ่มนี่เอาไปหางมาแล้วก็ มีฟินแล้วก็มี แทน ซิเคิล tentacle งั้นก็ขอเป็น อันนี้ออก เอาออกสิพี่นั่นแหละแล้วก็ขยายนี้ แล้วก็ขอเป็นอันนี้กับฟิน ประกอบตรงนี้ โอเค ผมว่านะ ผมจะเพิ่มอะไรหน่อยอย่างเช่น แค่นี้ใช่ไหม งั้นถ้าผมเปลี่ยนแบบ ตาไปไว้ตรงนี้ล่ะ ประมาณนี้แหละแล้วก็ แบบเอาเขี้ยวมาสัก แบบนี้เลยแบบนี้เลย เอาได้เท่านี้เหรอ โถ่เอ้ย งั้นก็แบบนี้แหละนี่ เอาไปแทงไว้แทง เป็นไงได้อยู่ไหม ผมว่าน่าจะได้นะน่าได้อยู่นี่แต่งนี้แต่งนี้นี่ โอเคไปลองเล่นกันดูดีกว่าไป นี่ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รีบกินกันก่อนนี่ หน้าตาเริ่มแปลกๆนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เฮ้ยไอตัวนี้เราฆ่าได้น่าจะได้ปากใหม่มานะ เอ้ย ได้ของใหม่ไหมอะโอ้โหด้านหลังดูด้านหลังดิ เฮ้ยใหญ่ ใหญ่จัด เราฆ่าตัวใหม่ได้เพราะผมได้ปากใหม่แล้วล่ะ ผมฆ่าตัวสายพันธุ์ใหม่ที่ผมไม่เคยเจอได้อะนะถ้าฆ่าได้ต้องเจอของใหม่แล้วสิ ไม่แน่ไม่แน่ ก่อนอื่นเลยก็ต้องไปกิน ก่อน คนเราอยู่ได้ด้วยต้อง ท้องอิ่มถึงจะอยู่ได้ นี่พี่เอาหางให้ผมหน่อย ขอบคุณ ของพี่ด้วยของพี่ด้วย เฮ้ยเกิน ของพี่ด้วย ของพี่ด้วย ของพี่ด้วยของพี่ด้วย นี่ อันนี้ก็เป็นของคุณ ขอบคุณ ไปด้วยพี่ นี่วิธีการนี้ดีกว่าเอาให้ผมไป โอ้โหพี่ไม่ต้องตามพี่ไม่ต้องตาม โอ้โห พี่ตามพี่พี่ไม่ต้องตามพี่ พี่ผมบอกพี่ไม่ต้องตามนะ อะไรของพี่เนี่ย พี่อยากตาม ผมกลัวแล้วพี่พี่เอาเลยอ่ะตาย โอ้ แล้วเป็นของดีกว่าเพื่อนๆครับชอบเกมนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็ลืมให้ดาวให้คะแนนกันด้วยนะแล้วแต่ความชอบเลยผมจะกดให้ไป โอเคกดให้เรียบร้อยแล้วไปที่รูป DNA แล้วก็ ทำการปรับแต่งสักหน่อยดูซิเรามีของใหม่ไหม ไม่มีฟันใหม่เลยอะ แล้วหาจากไหนอะของใหม่เนี่ย นั่นสินะเฮ้ยแต่งสีได้ด้วย ยอดเยี่ยมงั้นก็ขอเป็นสีเดิมแล้วกันนะ จุดแล้วเพิ่มมันนี้ได้ไหม เพิ่มได้ไม่ได้ไม่รู้หรอก ตอนนี้ก็แล้วก็โอ้โหเพิ่มลายได้เพิ่มลายได้ เยี่ยมเยี่ยม เอาเป็นลายแบบไหนดี โอ้โหเอาเป็นแมงมุมเหรอ เฮ้ยหรือว่า นี่อันไหนดีอันไหนดีเฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ ผมว่าได้อยู่นะ ถ้าจะเพิ่มนี้ทำไง ไม่รู้นะเอาแล้วก็ เฮ้ยมีรูปนี้ด้วยเป็นรูปเหมือนอะตอมเลย ไหนดูซิทำไง ต้องใช้อันนี้เรามี17งั้น ใส่เลย โอเคสตาร์ทดู สตาร์ทไม่ได้ต้องใช้20มี17แล้วตรงนี้ล่ะที่เป็นรูปแปลกๆเฮ้ย รูปแปลกๆงั้นขอไปดูสักจุดหน่อยนะ เก็บได้ไหมไม่ได้เรามีนี้อยู่เท่าไหร่ อ๋อโอเค ได้ไป2แล้ว แล้วก็มาตรง นี้เข้าไปเนี่ยทำอะไรอีก มี1อันแล้วก็เท่าไหร่จะอีก1โอเค เราต้องเน้นการโจมตีแรงๆเข้าไว้นะฮะ เฮ้ยเกมนี้นี่แบบสุดยอดไปเลยนะฮะ ไปลองกันต่อ เฮ้ยเราเปิดโหมด Battle Royale ได้แล้วงั้นเราก็ลองดูกันเลย ดูการ Battle Royale จะเป็นยังไง เอาละ โอ้โห Battle Royale ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ อย่าเข้าใกล้ผมนะ ผมกลัวพี่จะแย่แล้วนะ ช้าต้องไปฆ่ามัน ฆ่าให้หมดอ่ะ แถวนี้มันเถื่อนเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการฆ่าไอ้พี่อย่าฆ่าผมนะ ปาโถเว้ยจะตายอยู่แล้ว Battle Royale เถื่อนมากอ่ะผมบอกไว้เลยว่าเฮ้ยนี่ EP เยอะมาก Battle Royale เป็นอะไรที่แบบ <laughs> เล่นอยู่ยากพอสมควรแต่ก็สนุกมากนะเฮ้ยรูปสายฟ้ามันคืออะไร อ๋อ ใส่พลังเหรอ งั้นก็มา ลองใส่ไอ้เจ้า นี่เพิ่ม EP 30% เพิ่ม damage 15% แล้วก็เพิ่มอะไรไม่รู้ พลาสมาเหรอ เพิ่มเลือดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็มี การซื้อของ อ๋อนี่ไง ต้องใช้ไอ้เจ้านี่ แล้วก็อุปกรณ์เสริมโอ้โห โอ้โหเกมนี้นี่น่าสนใจอ่ะ แล้วก็มีโหมดต่างๆให้เลือก โอ้โห เชนได้อะไรได้ เฮ้ยเกมเริ่มมีความน่าสนใจมากเลย ผมว่าคลิปนี้คงไม่ใช่อีกคลิปเดียวแล้วล่ะ เราคงต้องขยายกันไปแบบ หลาย episode มากๆเลยนั่นแหละเอาละมา อีกสักครั้งอีกสักครั้ง ก่อนจะจากลากันไปก็ขอเล่นกันให้สนุกกันไปเลย ฆ่ามัน ฆ่ามันนี่จองครับผมจองเนื้อพวกนี้นะพี่ พี่จะหนีผมเหรอพี่ ไม่รอดหรอก ตรงนั้นจะได้มีของกิน ไม่มีแล้วเหรออ๋อมีเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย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  พี่โอ้โห เถื่อน มาอีกรอบสิ ผมยอมไม่ได้อะพี่ คือถ้าพี่จะเล่นกับผมสักขนาดนี้อะพี่มาตัวต่อตัวพี่พี่ไหวไหมผมไหวนะ อ้าวไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรเรากลับมาก่อน ไหนๆก็กลับไปดูเจ้า ตัวละครของเราเลยแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ผมอะไรเรื่องโอ้โห เฮ้ยผมต้องสังเกตเห็นนะเนี่ย มันมีตัวอื่นด้วยเหรอ งั้นไหนๆก็ไหนๆละลองเล่นกันดูหน่อย ขอเป็นคนบ้างมา นี่เลย เปิดมา ดูซิเป็นยังไง ไหนด้านหน้าไหนด้านหลังอ๋อปากคือด้านหน้าเนาะ โอเคทีนี้ก็กิน เกมนี้เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะฮะก็ถ้าใครอยากโหลดผมก็จะแบบ ส่ง ก็จะสามารถไปโหลดได้ใน Play Store นะฮะ ซึ่งก็เป็นเกมที่แบบ ใช่มันมีสายฟ้าด้วย โหเกมนี้พลังสายฟ้าด้วยดิ แจมแจมแจม แล้ว นั่นไงของจำเป็น ผมเพิ่งรู้ประโยชน์ของมันวันนี้นี่แหละ ไหนดูซิมีอะไรให้เรากินไหม มีหญ้าเราซ่อน อาจจะมีหาในนี้ก็ได้ เอา เข้าไปซ่อนก่อน เอาเฮ้ย โดนแทงตาย What ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปรออีกตัวเลยดีกว่านะ โอเคอีกตัวเป็นยังไงไปดูกันไป มาหูเปิดมากับตัวใหม่ เปิดมากับตัวใหม่ ที่ไม่ค่อยจะง่าย ที่ง่ายสักเท่าไหร่อย่าพี่ผมกลัวพี่ โอ้ยรุนแรงอ่ะ ไหนดูดิของกิน ของกิน ขอก่อนเลย เฮ้ย เมื่อกี้ผมโดนพิษมาเหรอ โอ้ยรุนแรงอ่ะ แล้วเราจะไปสู้ไหวไหมเนี่ย ถ้าแต่ละตัวมันจะโหดกันสักขนาดนั้นนะ อ้าว ไม่ทันได้ทำอะไรเลยปาโถเอ้ย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ มาลองใส่อะไรเพิ่มเติมให้เขาหน่อยดีกว่า ดวงตาเหรอผมว่าไม่จำเป็นแล้วนะ แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ ผมว่าอาจจะต้องจำเป็นอยู่มั้งนะ ผมว่าผมต้องไปปรับแต่งอะไรสักนิดสักหน่อยนะโอ้โหโอ้โหอ่ะรีบอย่างนี้รีบอย่างนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่งมาอีกอันหนึ่งมาเสียบด้านข้างไม่ได้ไม่ได้ งั้นว่า ยังไงดีนะยังไงดียังไงดี ไม่ต้องแต่งแล้วกัน อย่างนี้แหละดีแล้ว โอเค ผมว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งนั้นโอเคกลับไปเถอะ ไป ซึ่งก็ เรายังไม่ได้ปลดล็อกโหมดไวรัส infection นะแล้วก็โอ้โหมีโหมดใหม่มาด้วย โหมดใหม่ก็คือ Revenge นะฮะ ต้อง กด unlock ต่อเมื่อเลเวล20โอเคไปเล่นโหมดธรรมดาดีกว่านะฮะ ผมว่าจะถนัดตัวเลขสุดซะมากกว่านะ นั่นสิมันรู้สึกว่าเล่นง่ายแล้วก็ถนัดมือดีด้วย อ่ะเดี๋ยวช่วยเอาของให้เราหน่อยขอบคุณจ้า พี่ต้องไปสะกิดเขาสักหน่อยถึงเขาจะให้เราของเรามานี่สู้มามาสู้กันมาสู้กันมางัดกันมาไว้ ค่อนข้างจะยากเลยนะฮะยากจริงๆโอเคมา ต้องรอนะต้องรอ นี้โอ้โหขอหน่อยเถอะช่วยให้ของเราหน่อย อย่าเข้าใกล้มันมากนี่แหละ ทีนี้ก็รีบไป หาของกันก่อน ดูที่แถวนี้จะมีอะไรให้เราบ้าง เฮ้ยอันตรายอันตรายเฮ้ยเกือบไปแล้ว โอ้โหโอ้โห เถื่อนจริงๆเลยเถื่อนจริงๆเลยว้าย อย่าพี่ ผมกลัวพี่แล้วพี่ เอาละครับผมว่าคลิปนี้ก็ ยาวนานกันซะเหลือเกินนะฮะ ผมว่าคงต้องจบเพียงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการเล่นของท่านต่อไปด้วยนะฮะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะกด Subscribe ด้วยนะและกดไลค์ บายแล้วเจอกันบาย